สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะผมโยผม เอ เค ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Sword Art Online Memory Defrag กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กับสอง patch ใหม่กันอีกแล้วนะผมซึ่งถามว่าทำไมมาบ่อยเหลือเกินในสอง patch ใหม่เนี่ยอยากจะบอกว่าที่มาบ่อยคือเป็นเหมือนว่าคลิปแนะนำอ่าไอเทมเอ้ยคลิปแนะนำอีเวนต์อะไรพวกนี้นะผมว่ามีอีเวนต์อะไรมั่งนะ แล้วก็คือนั่นแหละ <laughs> ก็มีแค่นั้นนะผมก็อยากทำอ่ะเออมันเหมือนช่วงอัปเดตที่ผมเคยทำเมื่อก่อนนะฮะโอเค อย่าให้เสียเวลากันเลยนะผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับผมในการ login นะฮะทุกท่านครับผมจะได้เพชรนะฮะยี่สิบห้าเม็ดเออแต่ผมไม่ได้ผมกูว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหรือว่าอยู่ในนี้นะผมแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เซิร์ฟเกาหลีเปิดนี่ไงได้เพชรยี่สิบห้าเม็ดนะผมเซิร์ฟเกาหลีเปิดนะครับผมแล้วแจกคิริโตะสี่ดาวของเซิร์ฟเกาหลีนะผมก็คือตัวนี้นั่นเองนะรับมาเลยครับผมอ่าเนี่ยแหละนะผมแล้วก็เห็นนี่ไหมฮะดาบคิริโตะเออนี่มันดาบของ เอ แอล โอ ดาบตอนร่าง Fairy Dance เลยนะผมเราจะเอามาได้ยังไงนะผมต้องผ่าน quest อ่า quest นี้นะผมเป็น quest เก่ามาใหม่คือการ rerun ของ quest อ่าเนี่ย quest Fairy Dance น่ะนะผมคือตอนนี้ quest มันกลับมา rerun เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้เห็นอีเวนต์ rerun นะเอ๊ะหรือว่ามันเคย rerun แล้วผมจำไม่ได้วะ rerun อีเวนต์อื่นอ่ะเออไม่รู้ว่ะแต่ผมขอนับว่าอันนี้เป็นการ rerun ครั้งแรกแล้วกันนะตัวละครที่เราจะได้รับก็คือคิริโตะ Fairy Dance นั่นแหละนะผมแล้วก็เราจะได้ดาบด้วยนะโอ้มันนับ event point อันเดิมเลยนี่หว่าไอชิบหายโอ้โหนึกผมผมนึกว่าเราจะได้เพชรเพชรเพิ่มนะเนี่ย event point อะไรเดิมๆครับแค่เพิ่มด่านมาใหม่นะฮะเราต้องผ่านอ่า master บวกหนึ่งนะผมใช่ไหมผ่าน master บวกหนึ่งระดับ S นะผมซึ่งการทำระดับ S เนี่ยก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันต้องผ่านภายในหนึ่งนาทีนะผมภายในหนึ่งนาทีนี่แม่งหินพอสมควรแล้วเนี่ยแล้วก็สี่หมื่นแต้มได้เพชรยี่สิบห้าเม็ดนะผมโอเคก็อีเวนต์ก็มีประมาณนี้นะผมแล้วรู้สึกว่า main quest จะมีการอัปเดตแล้วหรือเปล่าใช่ใช่ผมผมผมจำได้ว่ามีการอัปเดตแล้วนะผม quest หลักกลับมาแล้วไหนมาดูซิ แอล โอ อ้าวยังเว้ยน่าจะเป็นของเซิร์ฟอังกฤษก่อนนะผมที่ว่าอัปเดตก่อนของเซิร์ฟ เจ พี ก็ยังไม่มานะฮะก็ไม่เป็นไรโอเคการจะได้ดาบก็ต้องเล่น master ระดับ S นะผมดาบอาโตะดาบโตะ เอ แอล โอ เนี่ยต้องผ่าน master บวกหนึ่งนะฮะให้ได้ระดับ S เล่นจบภายในหนึ่งนาทีโหแม่งแม่งก็ยากเหมือนกันเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันใน quest นี้อ๋ออันนี้เดี๋ยวผมต้องไปจัดการเพิ่มนะเนี่ยโอเคครับผมมาดูในส่วนของกาชาปองนะฮะ กระชับปอง ตอนนี้ก็ยังไม่ยังคงไม่มีอะไรมาใหม่นอกจากกาชานี้นะผมก็คือกาชาตัวเด็ดๆ มาเพิ่ม skill slot นั่นเองนะผม ก็ตามนี้เลยที่เห็นก็จะมีอาซึนะนินจานะผมเป็นกาชา step up ด้วยอาซึนะนินจายูกิไลบ้าอ่าอาซึนะชุดไอชุด ไม่รู้ว่านะ แล้วก็มีซึกุเออซึกุตัวนี้ผมมีอ่าแล้วก็มียุยนะผม ก็มันก็ไม่มีอะไรใหม่แล้วอะเนาะโอเคนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะผมส่วนในส่วนของตัวละครคิริโตะชื่อ Blackwing Blackwing คิริโตะนะผมที่เป็นตัวแจกเดี๋ยวผมจะค่อยมาอ่าเอามาให้ดูในคลิปหน้าละกันนะผมเดี๋ยวขอตัวไปอัพไปทำอะไรให้เสร็จก่อนเนาะโอเคครับคลิปนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย Yeah.